พี่ๆท่านใดกำลังตามหา Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับ สอง อยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยบอกเลยราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสน คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสน เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่และออปชั่นจัดมาเต็มติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี และมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย คันนี้นะผมบอกเลยรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดตั้งมาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัว คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเลยผมหน้าเป็น สี่สิบ นะและรอบคัน หกสิบ นะ ด้านในบอกเลยโคตรหรูพี่ และมาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัย คันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด แปด ใบนะ ปุ่ม push start มีพร้อม หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ Air Auto Gear Auto คันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมและเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะ สนใจคันนี้นะผมอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาประยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะผมไม่มีวันหยุดนะ คันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ รับประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะ สนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถครอบครัวมานำเสนอหนึ่งคันบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับ สอง คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม และเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่และออปชั่นจัดมาเต็มติดตั้งเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี ผมมีไฟ Daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยนะ โลโก้ชัดเจนนะครับผมโลโก้เป็น Honda นะโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ เรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เหลี่ยมสันบนฝากระโปรงคมๆนะ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม คันนี้น้องเช็คมาให้หมดแล้วเป็นกระจก part เดิมนะผมเป็นยี่ห้อโตโยต้านะ ภาษีพรบเดี๋ยวน้องต่อให้ใหม่นะผม กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ และคันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาเรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้นะผมได้ล้อแม็กมาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะผม เป็นล้อแม็กอ่า two-tone นะผมปัดหน้าเงานะ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยเลยผมรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ นะผมบอกเลยว่าได้ยางปีใหม่ๆไปใช้เลยนะเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะ และประกันโครงสร้างนะผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และยังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับผม คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาเรียบร้อยเลยนะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันนะผมหน้าเป็น สี่สิบ และรอบคัน หกสิบ นะ บอกเลยด้านในโคตรสวยพี่ ด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะ และมันเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ คันนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะผมได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด แปด ใบนะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ Air Auto Gear Auto นะ และคันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วผมมีที่วางแก้วน้ำด้านหน้ามาทั้งหมด สอง จุดนะ เบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโค้งฉีกขาดนะ ได้เป็นเบาะหนังไฟฟ้านะครับ เรามาดูส่วนโครงสร้างผมหัวน็อตเสา A สวยๆนะผมไม่มีการแขบขยื่นนะ หัวน็อตทุกตัวนะผมเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักพี่ๆซื้อไปผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยผมคันนี้ได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วเป็นยี่ห้อ Honda นะครับผมและรถรถทุกคันนะเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมรถทุกคันเราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะ ด้านหลังของเขาน้องบอกเลยโคตรกว้างพี่สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับผมมีแอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สอง จุดนะรับรองว่าด้านหลังเย็นสบายแน่นอนนะครับผมหัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะผมสีแต้มจากโรงงานยังอยู่นะผมคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยพี่กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะผมเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะผมสนใจนะลองแวะเวียนเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับผมขับฟรีนะ ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะผมรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะผมบอกเลยว่าล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทให้เห็นเลยนะผมได้มาเป็นล้อแม็กแบบปัดหน้าเงานะพี่เป็นสี two-tone นะ คันนี้รองรับน้ำมันนะผม เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ เรียบร้อยเลยนะผมคันนี้เป็นตัวบอกเลยว่าโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้พี่ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับสองนะ คันนี้น้องบอกเลยโคตรสวยพี่ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะ มีครีบปลาฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ได้มาเป็นกระจกไร้ฝ้าเรียบร้อยแล้วผมกระจกเดิมๆนะผมเป็นยี่ห้อ Honda นะ สนใจคันนี้สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้นะผมเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับโลโก้เป็นแบบโครเมียมชัดเจนนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมนะแล้วก็มีไฟทับทิมติดตั้งมาจากเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะบอกเลยราคานี้คุ้มๆนะครับและบอกเลยว่าฝาท้ายของเขานะผมเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะบอกเลยว่าโคตรสะดวกสบายพี่กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะน้องขอคนซื้อนะผมเงินเดือน สามหมื่น นะผมรับรถกลับบ้านไปได้เลยนะขอแค่มีอาชีพชัดเจนน้องสามารถตรวจสอบได้นะผมพี่ๆอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะผมบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนถ้าพี่ๆถ้าไม่สะดวกมาผมน้องมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านนะผมบอกเลยว่าโคตรสะดวกสบายพี่ แล้วก็เนี่ยผมเบ้าโช้คใหญ่ๆแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าโคตรแข็งแรงนะครับผม หัวน็อตนะไม่มีการขับไปเยื่อนนะ เรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และยังมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทชิคแอปเปิลนะครับ หัวน็อตทุกจุดนะไม่มีการขับไปเยื่อนแน่นอนน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะ สนใจคันนี้นะครับผมกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ ไฟท้ายเดิมๆนะครับผมไม่มีรอยแตกลงแตกร้าวนะ เรารับประกันโครงสร้างนะพี่ ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ไว้วางใจได้แน่นอนครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมรถทุกคันเราคัดเข้ามานะ มีแต่รถเกรด A นะ น้องบอกเลยว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะผมบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะ โลโก้ชัดเจน คันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมนะ แล้วก็ได้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลย กระจกบอกเลยว่ากระจกแท้เดิมๆนะครับผมไม่มีรอยแตกลงแตกร้าวแน่นอน คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ รัดแม็กกยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็ได้มาเป็นล้อแบบอ่าแบบ two-tone นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ซื้อไปนะผมใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอนเบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มไม่เห็นนะ มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แผงประตูอ่าฝั่งคนขับนะผมดูสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะ และได้กระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดและเป็นยี่ห้อ Honda นะ สนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะ ลองแวะเวียนเข้ามาดูรถกันได้นะผมไม่ซื้อไม่ว่านะครับ คันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาทั้งหมด สอง จุดนะ และมีแอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สอง จุดนะ ผมมีที่ชาร์จอาโทรศัพท์ด้านหลังอีก สอง จุดนะ บอกเลยว่าเย็นสบายแน่นอนสำหรับคนข้างหลังนะ หรือว่ามีที่ชาร์จแบตมาให้เรียบร้อยเลยนะผม สามารถพับเบาะลงแบบนี้เลย บอกเลยว่าโคตรกว้างพี่ สามารถซื้อที่นอนมาปูได้เลยนะผมบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้พี่ กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับ สอง นะผมบอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับผม กระจกบานทุกบานนะ เป็นยี่ห้อแท้ๆจากโรงงานนะผม เป็นยี่ห้อ Honda นะ ฝั่งคนขับนะผมมีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะผม แล้วก็หัวน็อตเสา A นะสวยๆนะผมหัวน็อตสีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยผมไม่มีรอยอ่าถอดออกมาหรือว่า แน่นอนครับผมมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่ คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่นะครับผม แล้วหัวน็อตเสา B นะสวยๆนะผมไม่มีการขับไปเยื่อนเลย น้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะ แล้วยังมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับผมบอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะผมไว้วางใจได้แน่นอนครับผมใช้รถกันได้แบบอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีแน่นอนนะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ หากแบตเตอรี่มีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นน้องเปลี่ยนให้เลยนะครับผม คันนี้ได้กุญแจมาเป็นแบบ keyless นะ เป็นปุ่ม push start นะผม หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาบอกเลยโคตรสวยพี่เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยสั่งการด้วยเสียงได้นะผม และคันนี้ได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด แปด ใบนะครับผมบอกเลยว่าแอร์แบ็กแบบจุๆเลยนะผม หน้าจอนะผมเป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะผมเป็น Air Auto Gear Auto นะสำหรับเจ้าคันนี้พี่ มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วผม แล้วหัวเกียร์ของเขานะไม่ผมไม่มีการลอกล่อนหรือว่าถลงถลอกเลยนะ คันนี้ได้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเลย มีที่อ่าใส่แก้วน้ำมาทั้งหมด สอง จุดนะ เบาะหนังตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดนะ ได้มาเป็นเบาะหนังคู่หน้าไฟฟ้านะผม สนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะผมเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้นะผม คันนี้บอกเลยราคาคุ้มๆนะผมกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ บอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ปุ่ม push start มีมาพร้อมหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม บอกเลยว่าราคานี้คุ้มๆแน่นอนครับผม ได้เครื่อง สองจุดสี่ เลยผม บอกเลยว่าขึ้นเขาลงห้วยแบบสบายๆแน่นอน คันนี้ได้กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเดิมๆจากโรงงานนะ กระจังหน้าได้มาเป็นสีอ่าดำลมควันนะครับผมโลโก้ชัดเจนนะ โคมไฟของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ โคมไฟเดิมๆนะครับผม แล้วก็เรามาดูส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับผมบอกเลยว่าหัวน็อตไม่มีการขับมาเยื่อแน่นอน รูระบายอากาศกลมๆนะผมสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วผมบอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะ ไว้วางใจได้แน่นอนครับผม น้องมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด และเช็คให้ทั้งคันนะผม หากรถมีปัญหาอะไรนะผม สามารถนำรถกลับมาคืนน้องได้เลยนะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ ขอคนซื้อนะครับผม ที่จะจัดไฟแนนซ์นะ เงินเดือนประมาณ สามหมื่น นะผม สามารถจัดคนเดียวจบนะผมไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะ และคันนี้นะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ ไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มแน่นอนครับผม หัวน็อตทุกจุดนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วไม่มีการขับไปเยื่อนนะครับผม ตัวเครื่องนะ ไม่มีอ่าอาการงอแงแน่นอนพี่ซื้อไปแล้วผมบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มแน่นอนครับผมกับคันนี้นะกับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับสองนะผม ไม่มีฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มไม่เห็นแน่นอนครับผม และเรายังมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ หากแบตเตอรี่น้องเช็คแล้วมันไม่ได้คุณภาพแต่น้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับผม พี่ๆซื้อไปนะผมไว้วางใจได้แน่นอนครับผมรถเราทุกคันนะครับเกรด A เข้ามานะครับเบ้าโช้คนะผมเม็ดโอเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมกับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ขับสอง คันนี้นะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะ ผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ